เจนนี่ รัชนกนะครับ อีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้แหมมีข่าวทุกวันเลยนะฮะแล้วก็แฟนหนุ่มยิว ฉัตรมงคลก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ รอลุ้นที่จะได้เห็นทายาทตัวน้อยแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้เราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะฮะทั้งคู่ประกาศข่าวดีผ่านช่องทาง YouTube ฮะของเจนนี่ รัชนก บอกว่ากำลังจะได้เป็นคุณแม่แล้วครับ
ตัวเองไม่ท้อง
ท้อง2 ขีดอ่ะ
อ้าว
ทีมข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ